สวัสดีครับ <coughs> วันนี้เรามาดูวีโก้ วีโก้ไดไม่ชาร์จนะครับ คันนี้ไดไม่ชาร์จเอไฟแบตเตอรี่โชว์หน้าปัดนะครับคันนี้ <coughs> ดูปัญหานะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ก็คือ ลูกปืน โมเล่หน้าไดชาร์จเนี่ย มันไม่ล็อกนะครับ ก็คือมันฟรี ตอนนี้ที่ฟรีแบบนี้ปุ๊บเนี่ยไดชาร์จตัวแกนข้างในเนี้ย ตัวเนี้ยมันจะไม่หมุนนะครับ มันจะหมุนไม่ได้นะครับ อืม ก็คือถ้าตัวนี้ถ้าตัวนี้ฟรีอย่างนี้นะครับ เนี่ย ถ้าฟรีอย่างเงี้ยหมุนไม่ได้นะครับ เนี่ย ไอตัวนี้ก็จะไอตัวแกนแกนไดชาร์จเนี่ยก็จะไม่หมุนนะครับ นะครับโมเล่ไดชาร์จที่มันเป็นอ่า รุ่นที่มันเป็น ฟรีล็อกแบบนี้นะครับ ตอนนี้นี้ก็จะทำให้ไดไม่ชาร์จได้นะครับ ถ้าเกิดลูกปืนตัวนี้มันฟรีมันไม่ล็อกนะครับ โอเค ฝากเลยนะครับ <coughs> ฝากดูด้วยนะครับ <coughs> พวกไดชาร์จที่เป็นโมเล่ฟรีล็อกนะครับ โอเค ขอบคุณครับ อูชิดออโต้เซอร์วิสฝากด้วยนะครับผม